ท่านนี้มาพูดคุยพวกเราแล้วก็อาจจะถืออย่าว่ากันนะครับว่าอาจจะมีเปิดเท้าให้ชมกันเลยว่าภาพนี้ที่จะเห็นต่อไปนี้เป็นภาพที่เกิดจากการที่เป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับแล้วก็มีอาการที่อาจารย์ว่าติดเชื้อตามมาหลายหลายโรคทีเดียวนี่คืออาการของสุภาพบุรุษท่านนี้ครับที่เป็นสะเก็ดเงินภาพที่ด้านซ้ายมือของเรานะครับคือภาพก่อนนะฮะเห็นไหมครับเท้าซ้าย มีแผลก็เป็นหนองนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เขาเล่าแล้วกันนะฮะว่าเขาชีวิตมันมีความสุขขนาดไหนขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอับดุลลอแมแวะสุหลงครับ คนคนเดียวกันในภาพใช่ไหมครับถามก่อน
อะไรครับ
คนเดียวกันในภาพใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องแน่นอนนะครับถือศีลนะครับอ่ะเท้าซ้ายเชิญครับเชิญฮะเปิดได้เลยครับ นี่คือคนคนเดียวกัน อยู่จังหวัดไหนนะครับพี่อับดุลครับ
จังหวัดนราธิวาสครับ
นราธิวาสปรบมือหน่อยครับเป็นกำลังใจจากนราธิวาสนะครับ ดู เห็นเท้าไหมฮะ เห็นไหมครับเห็นรอยแผลเป็นอยู่ไหมครับนี่คือเท้าคู่เดียวกันนะฮะทั้งเท้าซ้ายและก็เท้าขวา พอไหมฮะพอนะครับโอเคผมขออนุญาตให้พี่เก็บก่อนเลยครับส่งเท้าได้เอาตั้งเฉยๆเอาโอเควางไม่เป็นไรครับแอบได้ครับผมถามเลยแล้วกันนะครับเข้าเรื่องเลยไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้ฮะเอาไว้ก่อนนะฮะ ขออนุญาตนะฮะ พี่อับดุลลอแมนี่ทราบมาเมื่อเช้าคุยกันแล้วก็ผมเจอครั้งแรกที่หาดใหญ่ไม่เป็นอย่างนี้นะครับไม่หล่อเหมือนปัจจุบันนี้นะครับเมื่อวานผมเจอภรรยาด้วยภรรยาบอกว่ามีความสุขมากเป็นมากี่ปีสะเก็ดเงินครับ
ไม่หรอกครับ เป็นสะเก็ดเงินนี้มา22 ปี
22 ปี
22 ปีตั้งแต่อายุ30
เมื่อ ตอนนี้50
ตอนนี้ก็52
52โอ้ดูหนุ่มอยู่นะครับ <laughs> โอเค
อายุเหรอ อายุก็45
45เป็นตอนแรกๆเป็นสะเก็ดเงินนี่อาการเป็นยังไงฮะมันจะเป็นอาการยังไงบ้างครับ
อาการเครียดมากนะครับ เครียดจริงๆนั่นแหละ
เครียดเพราะอะไรฮะ
เครียดเพราะรักษาไม่หายไง รักษาก็แค่บรรเทาแค่นั้นเอง
อาการที่เราเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้เลยไหมฮะสมัยก่อนแรกๆที่เป็นยังไงครับ
สมัยก่อนนี้มันเป็นไม่ถึงขนาดนี้หรอก มันเป็นแค่เป็นแล้วก็
คันๆ
คันๆแล้วก็
ตุ่มตุ่มขึ้นไหมฮะ
ใช่พอรักษาก็หาย หายพอกินอะไรผิดปกติใช่ไหม ก็ขึ้นมาต่อ
แล้วเป็นขออนุญาตนะฮะนี่เราดูที่เท้าที่ตัวเป็นไหมฮะพี่อับดุล
ครับ เมื่อก่อนนี้หมดเลยทางตัวนะ ทางหน้าทางหูหมดเลยนั่นแหละดูไม่ได้เลย
เป็นทั้งตัว
ครับ
แล้วทำงานอยู่หรือเปล่าครับ
ตอนนั้นทำงานอยู่
แล้วทำยังไงฮะชีวิต
ทำงาน ขายลูกเคลื่อนอยู่ครับ
ครับ อ๋อธุรกิจส่วนตัว
ก็อยู่ ครับ
แล้วก็ เดินเหินคล่อง
เดินตอนนั้นยังเดินได้
ยังได้อยู่
เพราะมันไม่หนักไงพอถึงปี 2552 นี่แหละ ที่ว่าปีนี้นี่แหละที่ว่าอาการหนักที่สุดเลย
ปีนี้ ทำไมถึงมีอาการมากขนาดนี้ได้ไปทำอะไรมาฮะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนั่นแหละ มัน แพ้เชื้อราอะไรไม่รู้นั่นแหละ
นะฮะ
ครับ
แล้วมันก็ค่อยๆเริ่มเรื่อยๆแล้วเป็นหนองและผมสัมภาษณ์นะครับพี่อับดุลลอแมบอกว่าคุณบอกว่าเนี่ย ต้องปัสสาวะใส่ขวดเลยมัน
ในเดือนพฤษภา ถึงมิถุนา
ปีนี้
ปีนี้
ครับ
อยู่บนเตียง2 เดือนเต็มๆเลย
เพราะไอ้เจ้าเนี่ยนะฮะ
ครับไปไหนไม่ได้เลย จนฉี่ก็ให้แฟนตั้งขวดไว้
มันอย่างนั้นเชียวเหรอ
ฉี่ในขวดเลย เวลาไปห้องน้ำก็ไปไม่ได้ไงจะเดินไม่ได้มันปวดมันอะไรมันเจ็บ น้องมันไหลออกมานั่นแหละ
เดี๋ยว
เละจริงๆนั่นแหละ
เวลาเดี๋ยวพี่ ผมเห็นภาพเลย เวลาเดินเนี่ยมันไหลเลยแหละครับ
น้องมันไหลลง ตรงเนี้ยมันไหลลงนะ
เจ็บบวม
เจ็บ
ปวดทรมานไหมฮะ
ทรมานนั่นแหละ
แล้วไปทานยายังไงครับคุณหมอให้ยา
พอถึงก็ มีเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหม ก็รู้จักกันเพราะว่ามันอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ แต่งานผมยังไม่รู้ว่าทำงานอะไรไง
ครับ
พอถึงแกก็โทรไปหาผมไง ว่าตอนนี้เป็นโรคสะเก็ดเงินอยู่ใช่ไหมครับแล้วอาการเป็นไง ผมก็ว่าอาการเดี๋ยวนี้ไปไหนไม่ได้เลย ถ้าคุณจะเจอกับผมนะ ก็กลับไปหาผมที่บ้านนะ
ที่นราธิวาส
ครับ พออยู่ๆก็คุณอับดุลรอเซนี่แหละ
ครับ
อับดุลรอเซสะอะ ก็กลับไปแนะนำ อาหารเสริมสารสกัด
เจมันของเรา
GM1 ของเรานี่แหละ ผมก็ทดลองกิน ทดลอง
ตอนนั้นทำไมถึงกินครับเพราะอะไรฮะ
ผมรู้สึกว่าผมเวลาผมกินตัวนี้ผมจะหายไง ไม่รู้รู้สึกยังไงจะบอกไม่ได้ไงอยากกิน
โอ้โหจะประเมินได้ครับ ที่อยากนี่เพราะว่าคุณอับดุลลอเซะนี่เชื่ออับดุลลอเซะหรือเชื่อเห็นสินค้าเราแล้วเราผลิตภัณฑ์มันวิจัยของคนไทยแล้วอยากกินหรือ มันรู้มันอยากกินเลยใช่ไหมหายแน่ๆ
ครับ หายแน่ๆรู้สึกว่าถ้ากินก็หายแน่ๆไง พอกินปุ๊บ คืนแรกมันรู้สึกไปให้นะ ผมแกให้ผมรับประทาน ก่อนนอน2 เม็ดใช่ไหม
ครับ
ผมก็
2 แคปซูล
2 แคปซูล
ครับ
ผมก็ไม่ตาม คุณอับดุลเซ ผมจะให้ผมหายเร็วๆไง ผมก็กิน วันละ3 ครั้ง เช้าเที่ยงเย็น
ซึ่งคุณอับดุลลอเซ่บอกว่า2ก็พอ
2ก็พอ
อยากหายเร็วซัด3เลย
ครับแต่ผมอาจเป็น3เวลาเลย วัน ครั้งละ2 เม็ดนะ
ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
พอถึง คืนที่2อาการที่บวมเนี้ย ก็ยุบลดลงแล้ว
เริ่มยุบลงแล้ว
ครับ ไอตัวหนอมนี่ก็ เริ่มแห้ง
ครับ
พอถึงวันที่3ก็ ผมก็เดินได้ รู้สึกว่าเดินได้ พอเดินได้ผมก็โทรหาลูโรเซ
ครับ
ว่าเซอยู่ไหน อยู่ในตลาดนี่แหละมาดูผมแป๊บหนึ่ง ทำไม ผมเดินได้แล้ว แกก็ไม่เชื่อ ว่าผมเดินได้ไหม ไม่เชื่อก็ว่ากันผมก็ปิดประตูกลับไปหาพ่อแม่เลย นานไม่ได้เจอกับพ่อแม่ไง2 เดือนไม่ได้เดิน พอผมกลับไปหาพ่อแม่ที่หมู่บ้าน เซก็ไปหาผมไม่อยู่แล้ว ก็ว่าไปจริงนะเว้ยเดินได้
<laughs> คือไม่อยู่นะฮะเนี่ยคนทางภาคใต้เรียกแกทุกคนเลยนะฮะเหมือนไม่เจอหว่องเมื่อสักครู่นี้เลย
อะไรนะ
แต่เชิญนะไม่เป็นไรครับต่อครับ แล้วเจอคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงครับรู้สึกยังไงบ้าง2 เดือนไม่ได้เจอกัน
คุณพ่อใช่ไหม
ครับ
ก็ดีใจมากนั่นแหละคุณพ่อกับคุณแม่ก็ดีใจ เพราะตอนผมที่ไปไหนไม่ได้2 เดือนใช่ไหม แกก็ไปเยี่ยมผมไม่ได้ แกก็เป็นโรคของแกที่บ้านนั่นแหละไปไหนไม่ได้
ครับ
แม่เป็นหัวเข่า
ครับ
หัวเข่าใช่ไหม
เขาไม่ดี
เข่าไม่ดีแต่ตอนนี้
ครับ
รู้สึกว่าดีมาก
เพราะอะไร
เพราะผมก็แนะนำ สารสกัด GM1
<laughs> อ๋อเอาไปให้คุณแม่ทาน
ครับ
ครับผมถามนิดหนึ่งไอ้ภาพหลังเนี่ยอันนี้กี่วันครับกี่วันฮะ
อันนี้ก็อาทิตย์หนึ่ง
ฮะใช่ อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
จากเนี่ยฮะ
ตอนที่ไปเจอกับอาจารย์ที่หาดใหญ่อาทิตย์หนึ่งพอดีเลย
ใช่ ตอนนั้นผมจำได้อยู่นะฮะอาจารย์ตอนนั้นยังแฉะๆอยู่พอสมควรเหมือนกัน <laughs> แต่มันเริ่มแห้ง แกมาถึงแกไม่เปิดแกเปิดเท้าเลยคุณเซะเนี่ยบอกเปิดเท้าพี่นเรศดูเท้าก่อนดูขาก่อนอะไรมาดูไปดูขาก่อน นะฮะแล้วตอนนี้ใช้มาทานมาละกี่แคปซูลนะปัจจุบันเนี่ยครับ
ปัจจุบันนี้ก็ทานวันละก็6
ฮะ
แคปซูล
6 แคปซูล
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง
ชีวิตก็ รู้สึกว่าดีใจมาก
เมื่อวานผมเจอภรรยานะครับเห็นนั่งยิ้มทั้งวันแล้วภรรยาว่าไงบ้างครับพี่อับดุล
ภรรยาผมใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ผมจะภรรยาผมแบบนี้โอ้แม่มุกจริงๆเยอะจริงๆเลยนะ โอ้
ภรรยาผมก็ดีใจนั่นแหละ
ขอบพระคุณฮะ เหรอฮะ
เพราะไม่ต้องดูแลผมเลยไง
อ๋อเลย เดี๋ยวถามลึกไม่ได้ฮะถามแค่นี้พอ อันนี้ถึงวันนี้เริ่มทานมาวันนั้นถึงจนถึงวันนี้กี่วันแล้วครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ75 วัน
ก็จะ2 เดือนประมาณกับ2
2 เดือนกว่าครับ
เดือนครึ่งนะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีความสุขดีมาก
ครับ
ตอนนี้มันมีอาการคันอะไรอีกไหมฮะ
คันยังมีอีกนะครับ
มีบ้างมากแต่ไม่มีแผลเผลอที่เกิดขึ้นแล้ว
น้อยๆแผลบวมนี่ไม่มีแล้ว
โอเค
ครับ
ก็อยากจะอาจารย์ครับช่วยอธิบายหน่อยผมมันทำไมหนองที่เป็นอยู่และเดินไม่ได้แล้วถึงการยุบขึ้นแล้วหายและทำไมประมาณ70กว่าวันแต่ว่าผมเชื่อว่าอันนี้หายมานานแล้วถึงเป็นอย่างนี้ได้เพราะอะไรครับอาจารย์อภัยช่วยอธิบายหน่อยครับ
สำหรับโรคสะเก็ดเงินไม่ใช่โรคติดต่อนะคะไม่ต้องกลัวไม่ใช่โรคติดต่อเลยนะคะ แต่มันเป็นโรคทางพันธุกรรมก็คือว่ายีนเนี่ย มันจะทำให้เซลล์ของผิวหนังเนี่ยแบ่งเร็วผิดปกติโดยปกติเซลล์มันค่อยๆแบ่งใช่ไหมฮะเซลล์ผิวหนังค่อยๆแบ่งแล้วก็พอมันสูงขึ้นมาจนถึงชั้นบนเนี่ย มันก็จะตายนะฮะพอมันตายมันก็ออกมาเป็นขี้ไคลใช่ไหมฮะแต่ใครที่มียีนผิดปกติเนี่ย การแบ่งตัวของเซลล์เนี่ยมันจะเร็วเป็นประมาณเกือบ300เท่าของปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อเซลล์ชั้นล่างมันแบ่งตัวเร็วนะคะพอแบ่งตัวเร็วมันก็ดันเซลล์ชั้นบนขึ้นมาทีนี้เซลล์ชั้นบนเนี่ยมันยังไม่ทันจะตายเลยมันถูกดันขึ้นมาใช่ไหมฮะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเป็นสะเก็ดแล้วก็อาจจะมีเลือด มีน้ำเหลืองเพราะว่าเซลล์มันยังไม่ตายนะคะบางคนก็เป็นเลือดทีนี้พอเซลล์ถูกดันขึ้นเยอะๆมันก็เลยกลายเป็นพอมันตายมันก็กลายเป็นสะเก็ดใช่ไหมฮะเป็นสะเก็ดสีขาวๆทีนี้ถามว่าสาเหตุเราบอกว่าผิดปกติทางพันธุกรรมมันเกิดเนื่องจากอะไร เราพบว่า เวลามีการอักเสบเนี่ยเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งจะไปที่นั่นเร็วมากเลย แล้วก็ไปหลั่ง TNF alpha
อ๋อที่คุยเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
นะฮะมันจะไปหลั่ง TNF alpha และตัว TNF alpha ที่ไปที่หลั่งที่นั่นอ่ะมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนชนิดหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า growth factor คือตัวที่ทำให้เซลล์แบ่งตัวเร็วๆนะฮะพอ growth factor หลั่งออกมามันก็แบ่งตัวอย่างรวดเร็วเลยทีนี้นะฮะ ถามว่าบางครั้งมันเป็นหนองทำไมถึงเป็นหนองมันติดเชื้อ นะฮะเพราะว่า เซลล์มันเปิดไงฮะใช่ไหมฮะเพราะมันดันขึ้นมาเซลล์ยังไม่ทันตายอะไรเนี้ยเซลล์มันเปิดนะฮะมันก็จะติดเชื้อ แต่บางครั้งก็ไม่เป็นหนองนะฮะมันจะเป็นบางช่วงเท่านั้นถ้าเราไปเจอเชื้อมันถึงจะติดถ้าเราไม่เจอก็ไม่ติดนะฮะ ทีนี้สารผลิตภัณฑ์ Operation BIM เนี่ย ที่อาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์ปรัชญาเพิ่งโทรบอกเนี่ยว่ามันสามารถลดระดับ TNF alpha ลงมาสู่ระดับปกติได้ TNF alpha ก็ไม่ไปกระตุ้นการหลั่งของ growth hormone ตัวนั้นเพราะฉะนั้นเซลล์มันก็หยุดแบ่งตัว
อืม อืม หยุด อ่า
อย่างที่บอกว่ามันเป็นโรคกรรมพันธุ์นะคะมันจะเป็นตลอดชีวิตแต่เราสามารถควบคุมได้ไงฮะ
ครับ
เราควบคุมได้ก็คืออันแรกต้องไม่เครียด
ครับ
อันที่สองถ้าตากแดดอาการจะดีขึ้น
ใช
อืม่
ค่ะเพราะฉะนั้นหมอเขาก็เลยรักษาด้วย UV light นะฮะฉายแสง UV เข้าไปแดดนี่มันมีแสง UV ถ้าอาการกำเริบขึ้นมาก็ตากแดดอาการก็จะดีขึ้น
ถูกต้องแต่เวลาอาการกำเริบมาก็มันกลัวน้ำไง
ค่ะใช่
กับน้ำนี่มันกลัวที่สุดเลยไม่อยากให้โดนเลย
ค่ะ
อ๋อมันกลัวน้ำครับ
ข้อสำคัญคืออย่าเครียดถ้าเครียดอาการจะกำเริบนะคะ
อาจารย์นิดหนึ่งครับเราพูดถึงสองท่านนะไอ้ความเครียดมันก่อส่งผลไงต่ออาการของโรคครับ
ความเครียดเนี่ยมันมาจากสมอง ทุกอย่างระบบทุกอย่างในร่างกายควบคุมโดยสมอง ถ้าเกิดเครียดขึ้นมามันหลั่งสารบางอย่างขึ้นมาเพราะฉะนั้นการทำงานของสมองเนี่ยก็จะปั่นป่วนเมื่อมันปั่นป่วนการหลั่งสารอะไรมันก็ไม่เป็นไปตามปกติ
อืม อืม
ทีนี้มันแล้วแต่ว่าใครจะเครียด
มากน้อย
มากน้อยแค่ไหนเครียดสิ่งแรกจะลงกระเพาะก่อน
อ่า
นะฮะ
ที่เป็นโรคกระเพาะใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะแต่สำหรับสะเก็ดเงินนี่เราเรียกว่าความเครียดนี่เป็นตัวเสริมให้มันรุนแรงยิ่งขึ้นนะฮะ เพราะว่าสะเก็ดเงินนี่เป็นได้ตั้งแต่น้อยๆจนถึงมากคนที่เป็นน้อยๆส่วนใหญ่จะเป็นตามไรผมตรงนี้นะคะ จะเป็นตามไรผมซึ่งบางทีเรามองก็ไม่รู้นะฮะบางคนก็เป็นตามแขน
อืม
ตามตัวแต่ถ้าเป็นเยอะก็จะทั้งตัวนะฮะ อันนี้แล้วแต่อาการแล้วแต่ความผิดปกติของยีนว่าใครมีมากน้อยแค่ไหนสะเก็ดเงินนะคะอาการที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือปวดเมื่อยตามข้อและกล้ามเนื้อทำให้เดินไม่ได้แบบ
ครับ
ถูกต้อง
ที่บอกมาเมื่อตะกี้นะคะ
อืม
อย่าลืมว่าผลิตภัณฑ์บิมเนี่ย มันแก้ข้ออักเสบด้วยมีกั้นนะคะเพราะฉะนั้นอาการปวดข้อหรืออาการอักเสบของข้อถึงได้หายไปด้วย
ตอนนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีนะแข็งแรง
ครับ
คุณแม่ก็ปวดข้อใช่ไหมคะ
ครับ
ปวดนั่นแหละครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้อาการก็ดี